จะติดตั้งอัปเกรดไฟหน้าโปรเจคเตอร์ทันทีนะครับ อย่าไปเลือกงานจีนดีกว่า ไว้ใจแบรนด์ Osram ที่ผมมีนะครับ ในราคาโปรโมชั่นเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นกับคันนี้ Honda Civic FC อัปเกรดระบบโปรเจคเตอร์ใหม่ครับ ต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้เนี่ยถึงจะปีใหม่ แต่อาการลูกแก้วที่ไม่สว่างก็มีมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ลูกค้าได้ทำการใส่หลอด แอล อี ดี มานะครับ แต่แสงไฟหน้าก็ยังสว่างไม่เพียงพอเห็นไหมครับ โฟกัสสองข้างนี่ไม่เท่ากันเลยนะครับ แล้วก็แสงอ่อนมากๆ วันนี้ลูกค้าได้เข้ามาเลือกแล้วนะครับ ผมพาชมที่ห้อง test แสงแล้วเรียบร้อย ชุดโปรโมชั่นนะครับ Osram นะครับ เป็นตัว ซี บี ไอ Advance นะครับ อันนี้จากค่าย Osram รับประกันนาน สอง ปีเต็ม ตัวนี้ให้ความสว่างได้มากกว่าแน่นอน นี่สายถักอย่างดี เป็นชิป แอล อี ดี สอง ชิปใน หนึ่ง ตัวนะครับ มีแสงเหลืองและแสงขาว ชนิดเลนนะครับ เป็นเลนใสขนาด สาม นิ้ว เดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูเลยนะครับ ระหว่าง Osram กับแสงตัวนี้ต่างกันยังไง เดี๋ยวเรามาดูครับ ติดตั้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ Honda Civic FC คันนี้เพิ่มความสว่างด้วยชุดอัปเกรด Projector Osram นะครับ Advance บอกเลยว่าของเทพของแท้ อยากได้ของแท้ต้องมาที่ Ohm Xenon เท่านั้นนะครับสำหรับคนที่อัปเกรดไฟหน้าเนี่ยโปรเจคเตอร์จะช่วยเพิ่มความสว่างได้เยอะมากนะครับ แต่ว่าจะสว่างในระดับไหนขึ้นอยู่กับเกรดที่เลือกอีกทีเพราะผมมีหลายราคามากซึ่งคันนี้จบด้วยชุดโปรโมชั่นนะครับ เก้าพันเก้าร้อย บาท ใส่ให้เรียบร้อย พร้อมปรับตั้งไฟ ให้อยู่ในมาตรฐานการใช้งานเป็นระบบสูงต่ำในตัว มีม่านยกกระดกในตัวนะครับ นี่อันนี้ไฟต่ำนะครับ ไฟสูง ไฟต่ำนะครับ ไฟสูง นี้เรามาลองมองผ่านแสงด้านในกัน นี่เห็นไหมครับ มองเห็นได้ชัดเจน ภายนอกภายในมองไม่ต่างกันนะครับ กลางวันเห็นขนาดนี้กลางคืนเห็นชัดกว่าแน่นอนครับ และสำหรับลูกค้านะครับท่านใดที่สนใจอัปเกรดระบบโปรเจคเตอร์ Osram นะครับของเราเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเราเป็น dealer ใหญ่จาก Osram โปรโมชั่น Osram นะครับผมเปิดโปรอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท มีหลายราคานะครับ มีทั้งตัว เก้าพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นหกพัน แล้วก็ตัวท็อปสุดของเลเซอร์ตัว สองหมื่นห้าพัน นะครับตัวระบบโปรเจคเตอร์ซีนอนก็ยังคงมีอยู่นะครับสตาร์ทที่ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับสามารถติดตั้งได้กับทุกรุ่นทุกแบรนด์หรือใครอยากเพิ่มออปชั่นความสวยงามแบบป้ายด้านหลังผมนี้นะครับก็มีให้เลือกมากมายเช่นกันสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ทางแฟนเพจ Facebook นะครับผมช่อง ไลน์ แอด YouTube นะครับผมแล้วก็เบอร์โทรติดต่อตามด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้OhmXenonRA Garage สวัสดีครับ